สวัสดีครับผมเซล Tang Isuzu อยุธยานะครับผมวันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวนะครับรถใหม่นะครับเพื่อนๆท่านหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยเห็นมาแล้วนะครับในตามสื่อต่างๆนะครับแต่ว่ารถเนี่ยเพิ่งมาลงศูนย์เลยสดๆร้อนๆเลยเพิ่งล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ผมจะขอแนะนำเป็นรุ่นนี้แล้วกันนะครับเป็น X Series นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ก็จะคล้ายกันนะครับก็ตัวสี่ประตูยกสูงนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นเลยถ้าเป็น X Series เพื่อนจะงงว่าเฮ้ยมัน X Series จริงไหม X Series คือเป็นรุ่นแต่งพิเศษมาจากโรงงานนะครับผมซึ่งปกติแล้วมันจะมีแค่สีดำกับสีขาวนะครับแต่มีการเปิดตัวสีใหม่ขึ้นมาครับผมคือเป็นสีเดิมเนี่ยแหละครับเป็นสีเทาแลมโบที่เราเรียกกันนะครับทีเนี้ยมาทำเจ้า X Series นะครับผมนี่เลยครับผมเราจะเรียกว่า Isuzu สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเป็นตัว D-Max นะครับ X Series นะครับผม ตกแต่งเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับในส่วนของชุดแต่งนะครับผมก็จะมีนะครับเริ่มต้นเลยครับลายสติกเกอร์นะครับผมแบบใหม่นะครับผม เป็นแบบสีเทาแล้วก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซูมไม่ใกล้นิดนึงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าสวยงามนะครับเข้ากันเลยทีเดียวนะครับกระจังหน้าชุดนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีเปลี่ยนตรงชุดสเกิร์ตนะครับผมรอบคันนะครับย้ำนะครับผมชุดสเกิร์ตรอบคันจะเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็น เพิ่มตัว Kevlar เข้ามานะครับเป็นลาย Kevlar สวยงามดูความมันทำให้ดูซิ่งมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีสีเป็นบรอนซ์เงินนะครับผมอ่ะ ดุดุโหดซิ่งมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมแล้วก็มากับสีใหม่นะครับผมผมมองว่ามันลงตัวเลยทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าด้วยตัวสติกเกอร์แล้วกับกับสเกิร์ตเนี่ยมันจะเข้ากันนะครับผมออกไปในธีมที่ว่าดำเทาเงินนะครับแล้วก็ตัดด้วยขีบสีแดงนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็คือมันจะไม่เหมือนตัวสีแดงและสีขาวมุกนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลองมาดูด้านข้างนะครับอ่ะเนี่ยครับชุดสเกิร์ตใหม่นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ส่วนด้านนี้ก็เหมือนเดิมแต่ว่าแค่เป็นสีใหม่แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้นะฮะเนี่ยฮะเป็น Kevlar นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นคล้ายๆเป็น อ่าไม่เชิงเป็น Kevlar มากจะเป็นแบบจุดๆนะครับผมก็ดูสวยดีนะครับมีตกแต่งตรงนี้สามชิ้นนะครับอ่ะ ตรงนี้ก็มีสเกิร์ตหลังเหมือนเดิมนะครับอ่ะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับที่โดดเด่นก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็จะเป็นแบบ ลายมันก็จะเหมือนตรงฝากระโปรงหน้านะครับผมว่าดูไม่เลอะเทอะดีนะผมว่าดูเข้ากันดีนะครับ ดูแบบตอนแรกยังคิดว่า X Series สีเทาเนี่ยออกมาแล้วมันมาทำลายที่มันแบบ คาดไปคาดมามันจะดูงงๆหรือเปล่านะครับผมแต่ผมดูว่าออกมาค่อนข้างลงตัวเลยนะครับสวยงามนะครับคิดว่าขายดีแน่นอนตัวนี้นะครับผมอ่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวดูด้านในนะครับด้านในนิดนึงเดี๋ยวเชิญด้านในนะครับด้านในเนี่ยเขาเคลมมาว่ามีเป็นเบาะเป็นเบาะดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะอ่ะถามว่าเบาะใหม่ไหมก็คือเป็นเบาะตัว Coolmax นั่นแหละครับแต่ว่า เรามาอยู่ใน X Series นะผมเห็นโลโก้นะสัญลักษณ์ Coolmax ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ Coolmax ก็คือมันจะเป็นเบาะที่ว่าเขาเรียกว่ากันร้อนนะครับมันก็คือตัวมันจะคลายความร้อนออกไปให้เร็วขึ้นนะครับผมก็คือพูดง่ายเลยเวลาเปิดแอร์มันก็จะเย็นเร็วนะฮะกันร้อนเย็นเร็วนะครับผมประมาณนี้หัวเบาะก็จะมีตัวสัญลักษณ์ตัว X ตัวนี้นะฮะเนี่ยครับ นี่ผมลอกสติ๊กเกอร์ใหม่ๆเลยนะรถเพิ่งลงเลยนะครับอ่าส่วนอย่างอื่นเหมือนเดิมหมดนะครับใครที่เป็นแฟนอีซูซุนะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงเยอะนะครับมันก็มีมา ในคลิปเราถ่ายมาหลายคลิปแล้วก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดออปชั่นออปชั่นกุญแจรีโมทมาพร้อมตัวอ่าเป็นรีโมทเป็น smart key นะครับตัวนี้ก็คือ มีมาให้นะครับพร้อมกับตัวนี้ Smart Entry นะครับผมเหมือนกันนะครับก็เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเราก็เรียกกันว่าเรียกกันว่าตัวนี้ก็คือ Isuzu สองพันยี่สิบสาม นั่นเองคือพูดง่ายตอนนี้ ขับไปไหนมาไหนนะครับถ้าเป็นสีเทาแล้วเป็น X Series คือ สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับผมคือเห็นไกลๆนะครับถ้าคาดมา X Series สีเทาคือ เป็นตัวใหม่ล่าสุดอ่ะพูดง่ายๆตอนนี้นะครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นสีขาวสีดำอาจจะก็มีนะครับตัวนี้แต่ว่าเราเพิ่มสีเทามานะครับ สีสีขาวสีดำอาจจะต้องมาดู ตรงเหลี่ยมตรงสติ๊กเกอร์นิดนึงนะครับว่าแบบเป็นสติ๊กเกอร์ใหม่ก็จะเป็น สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้เปลี่ยนเยอะซึ่งถามว่ามาถึงเรื่องราคานะครับเพื่อนๆถามว่าเฮ้ย เราเป็นตัวใหม่เนี่ยราคามันขึ้นไหม คือก็ขึ้นตามกลไกนะผมอันนี้ผมพูดส่วนตัวนะก็คือตามกลไกตลาดถามว่าออปชันมันไม่ได้ขึ้นนะครับไม่ได้ไม่ได้เพิ่มแต่ว่าก็คือเป็นการตกแต่งใหม่สีใหม่คือราคาเนี่ยเพิ่มมาแค่ ห้าพัน นะครับจากตัวเดิมนะครับตอนนี้ก็คือขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับตัวนี้สำหรับเกียร์ธรรมดานะครับผมส่วนเกียร์ออโต้ก็จะก็คือพูดง่ายเพิ่ม ห้าพัน นะครับผมไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็ขับไปไหนมาไหนก็หล่อแน่นอนก็คือปุ๊บตัวใหม่เลย สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับผมก็ฝากไว้หนึ่งทางเลือกนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาถามผมได้นะครับตัวนี้นะก็จองแล้วก็พร้อมรับรถได้เลยนะครับตัวนี้รอไม่นานนะครับลูกค้าที่อยากได้รถสิ้นปีนะผมแนะนำเลยนะครับเดือนนี้คุณควรจะจองแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ เปิดโปรเลยง่ายๆจองแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้นะครับผมจัดโปรขายเลยนะพร้อมแม็กซิ่งหรือจะเอาแม็กเดิมก็ได้แบบแม็กเดิมมันคือแม็กสิบแปดอยู่แล้วนะครับก็สวยงามอยู่แล้ว เพื่อนๆอยากได้แม็กซิ่งจัดให้นะครับผมขายจัดโปรอยู่แค่คันนี้นะครับออกรถแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆไม่ได้แพงมากนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน นี่จบเลยนะครับโอเคลูกค้าท่านใดสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับลูกค้าที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับถ้ามีอะไรก็ทักมาสอบถามได้นะครับผมอ่ะโอเควันนี้ผมเซล Tang ลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ก็คือเท่าที่เห็นนะเพื่อนๆจะเห็นก็จะมีมิวสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็จะมีตัว เอส ดี เอ นะครับ เอส ดี เอ ก็คือเอาตัว S มาใส่ ใส่ แอล ดี เอ เข้าไปใส่คำว่า ดี เอ ก็คือเป็นมีจอมีกล้องหลังแล้วก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยตรงนั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้คลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เรามาจบกันแค่ตัว X Series ก่อนครับตัวอื่นน่าจะยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยว มาเจอคลิปหน้านะครับผมยังไงผมฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมลูกค้าที่ชอบนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เหมือนเดิมโอเค ลาไปก่อนนะครับผมผมเซล Tang นะครับผมสวัสดีครับ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning.